พูดไปรอดป่ะไม่รู้นะ เพราะว่ามันตอนนี้มาเหลือแต่ซากชีวิตแล้วนะ ปล่อยทิ้งมันไปหมดแล้วร่างกาย ยังไงมันก็กู้ขึ้นมาไม่ได้ละ ก็เหลือเวลาเป็น ช่วงระยะสั้นๆวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นอ่ะ อยู่ได้วันหนึ่งคืนหนึ่งก็ รู้สึกว่าพอใจละชีวิตของผม ที่จริงผมอยู่มา เกิน โควต้าที่หมอให้เอาไว้ก็ 7-8 เดือนแล้วนะ อยู่มาได้ตั้ง8 เดือน มันพ้นระยะ3 เดือนมาแล้ว แต่ว่ามันมีเหตุนะ มันมีเหตุที่อยู่มาได้ยาวนานถึง กระทั่ง อายุ60พอดี ใน เดือนพฤษภาคม60พอดี ที่อยู่มาได้ก็เพราะว่า แรงอธิษฐานของญาติธรรมนี่แหละ แต่ละท่านนี่ อธิษฐานให้ผมทั้งนั้น ไปอินเดียก็อธิษฐานให้ ปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยเต่า ก็อธิษฐานบุญมาให้ผม จิตใจที่ มีความตั้งใจ ของญาติธรรมเนี่ยมันมีพลังแรงกล้า เพราะแต่ละคนมีความตั้งใจเหลือเกิน อยากจะให้ มีชีวิตอยู่ได้นานๆมีทุกขเวทนาน้อยลง แล้วบางคนบอกว่าขอให้เดินได้ต่างหาก เกินโควต้าไปเหลือเกิน แต่ยังไงเสียเนี่ย อันนั้นเป็นสิ่งที่ญาติธรรมช่วยเหลือ ให้กำลังใจมา แต่ส่วนผมเองนี่ก็ มองดูเหตุปัจจัยสำคัญ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยด้วยกัน อาการโรคร้ายที่เป็นอยู่นี่ก็ไม่ได้เข้ารับรักษาจากโรงพยาบาล คุณหมอก็ อยากจะทำอะไรหลายๆอย่าง แต่เราก็ไม่ได้ให้ทำ ก็อยู่มันไปด้วยอาศัย บุญหล่อเลี้ยง ก็คิดว่า มันมีส่วน คนที่มี สุขภาพไม่ดีหรือ เป็นชีวิตช่วงสุดท้าย เนี่ย ไม่ต้องมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาเนี่ย อันดับแรกเราต้องมีหมอดี คำว่าหมอดีนี่คือหมอที่มีจิตใจที่จะช่วยเหลือเราจริงๆถึงไม่เก่ง แต่ก็จิตใจที่จะช่วยเหลือเรามีความตั้งใจ หมอที่รักษาผมทุกคนเนี่ย จิตใจดีทั้งนั้น มีความตั้งใจในการ ช่วยเหลือผม ผมก็ไม่ได้หวังว่าให้มันหาย แต่ที่รักษากับท่านก็เพราะว่าผมชอบใจท่าน ใจท่านมีความตั้งใจดีมีความมั่นคงดีเราก็ยินดีรักษาได้เลยรักษาได้เลย เราถือว่าเป็นหมอดี ไม่ใช่มีองค์ความรู้ดี หมอดีนี่สำคัญ แล้วก็มียาดี ยาดีนี่ไม่จำเป็นต้องยาราคาแพงๆ เนี่ยเป็นยาสมุนไพรธรรมดา เนี่ย มียาที่มีคุณภาพหน่อย ไม่ใช่ของแสลง หมอดียาดีแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ <laughs> นะที่สมบูรณ์ นะ ไอ้เรื่องทันสมัยบางทีมันก็ไม่ค่อยทันสมัย แต่ก็พอใช้ได้ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ผู้ดูแลดี <laughs> ผู้ดูแลในเยี่ยมเลยนะคนใกล้ตัวเราเนี่ย อันนี้เป็นองค์ประกอบที่ว่าสำคัญมาก เป็นคนมีจิตมีใจที่จะช่วยเหลือเราจริงๆจาก เจ็บหนักมันก็รู้สึกเบาผ่อนคลายลงไปได้ ถ้าคนดูแลเราหน้าตาเคร่งเครียด คอยแต่บังคับข่มขู่ให้แต่กินแต่นั่นกินแต่นี่ไอ้นี่ห้าม รับรองโรคมันไปได้ไม่นานละเดี๋ยวมันก็ ถอย <laughs> คนดูแลต้องรู้จักเอาอกเอาใจในบางครั้ง นะต้องรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว บางครั้งก็ต้องเข้มแข็ง บางครั้งก็ต้องอ่อน <laughs> ต้องรู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว จะเห็นตรงอย่างเดียวไม่ได้ เนี่ยผู้ดูแลนี่สำคัญนะ มีจิตใจที่ดีไม่เคร่งเครียด คนไข้มันก็เลยไม่เครียดก็สนุกไปด้วยกัน แต่ว่าอันนั้นคือเป็น ประเด็นภายนอก แต่สิ่งที่ ช่วยตัวเราได้จริงนะคือต้องใจดี เนี่ยใจดีสำคัญมาก องค์ประกอบข้างนอกแม้จะดีเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าใจคนไข้ไม่ดีเนี่ย มันก็ไปไม่รอดเหมือนกัน ใจดีต้องรู้จักยอมรับ <laughs> ยอมรับกับโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับเราแล้ว นะ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะ ปล่อยวางบ้างไม่ใช่ว่าจะต้องให้มันหายเสมอไป มันต้องกล้าได้กล้าเสียหายก็หาย ไม่หายก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็อยู่ของเราไปอย่างนี้แหละ <laughs> โรคร้ายก็ตามถ้าเราตัดความกังวลออกได้เนี่ย โอ้โหมันเกือบ มันหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะ ตัดความกังวลออกได้ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ ผมก็ใช้เนี่ยองค์ประกอบ5อย่างเนี่ย อาศัยใจดีเป็นหลักไว้ก่อนสิ่งอื่นไม่ดีไม่เป็นไรถ้าใจดีนี่ ใจดีเท่ากับเป็นยาดีนะรักษาได้ทุกโรคทางใจเราใจดีแล้วมันไม่เป็นทุกข์ ใจดีนี่ก็คืออาศัยเป็นธรรมโอสถช่วย ก็อยู่มาได้อย่างนี้แหละ จิตใจที่ดีเนี่ย แล้วก็สามารถทำงานได้บ้าง เล็กๆน้อยๆใครมาเยี่ยมมาหา เราก็ไม่ได้พูดอะไร ก็ยิ้มให้เขาเขาก็สบายใจโลกเราก็ ค่อยๆทุเลาลงไปด้วย รอยยิ้มเนี่ยมันสื่ออะไรที่มันลึกซึ้งได้กว่าคำพูดซะด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแรง เอาแรงไว้หายใจ ความสำคัญมันคือต้องหายใจบางทีลืมหายใจ เคยลืมหายใจไหม เราตอนลุกได้เอ้าเรายังไม่ได้หายใจต้อง ปั๊มตั้งหน่อย ต้องตั้งใจหายใจเลยนะมันไม่งั้นมันลงไม่ลึกอะลงแค่นี้ ร่างกายก็พิการอ่อนแออยู่แล้ว แล้วแถมมีโรคร้ายเบียดเบียนแล้วแก่อีกต่างหากโอ้หลายอย่าง เราก็เลยต้องขยันหายใจหน่อย มีพระคุณเจ้าบางรูปก็บอกไว้แล้วบอกว่า อาจารย์กำพล ถ้าอยากจะมีอายุยืนยาว อย่าหยุดหายใจ หายใจเข้าไว้ เราจำคำนี้ได้มันหยุดไม่ได้นะต้องหายใจเข้าไว้ ยังไงก็ต้องหายใจเข้าไว้ ตื่นมากลางดึกก็ต้องหายใจเข้าไว้ บางทีมันแน่นหน้าอกเราหายใจไม่ออก อย่าหยุดหายใจ ทุกคนก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่อยากตายอย่าหยุดหายใจ หายใจเข้าไป ตอนนี้เรื่องของร่างกายก็ประคองอยู่อย่างนี้แหละ มันก็อยู่ได้นะ วันหนึ่งคืนหนึ่งแล้วก็ภูมิใจแล้ว ไม่ต้องการให้มันดีไปกว่านี้นะ วันหนึ่งคืนหนึ่ง ใครมาเยี่ยมมาหาก็ยิ้มให้เขาดูได้ ก็พอแล้ว นะไม่ได้พูดธรรมะอะไร อาศัยการยิ้ม บอกว่านี่แหละคือจิตสดใสแม้กายพิการตัวจริง เราต้องมีอย่างนี้ และทีนี้ ไหนว่ามางานหลวงพ่อคำเขียนแล้ว เราก็ อยากจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหลวงพ่อคำเขียน ผมนี่เวลาอยู่วัดป่าสุกโตนี่ ไม่ค่อยได้คุยกับหลวงพ่อคำเขียนมาก ส่วนมากหลวงพ่อก็จะ ผ่านมาหา แล้วก็มาคุยด้วย บางทีท่านก็หาเรื่องจะมาหาเราคือท่านออกจากอยากจะออกจากกุฏิ ออกมาเดิน มาคุยกับเรา วันหนึ่งวันออกพรรษาเนี่ย วันที่ออกพรรษาเนี่ย เราก็จะกลับบ้าน แต่เราก็ต้องไปแวะที่วัดธรรมไฟหวาน นะ ไปแวะหาหลวงพ่อคำเขียนไปกราบเพื่อจะลากลับบ้าน ออกพรรษาแล้วตอนนั้นอยู่วัดป่าสุกโต ไปกับคุณพ่อ หลวงพ่อก็ เดินมาจากกุฏิเดินมาเกาะที่รถ เนี่ยรถคุณฉัตรเนี่ยผมอาศัยรถคุณฉัตร รถ ปิกอัพเก่าๆหลวงพ่อก็มาอวยพร ถ้ากลับไปแล้วก็อย่าลืมกลับมานะบ้านหลังที่สองมาตายที่นี่ตายที่นี่ หลวงพ่อพูดแล้วเราก็เลยถือโอกาสถามเลย ที่รุ่นนั้นเนี่ยที่วัดป่าสุกโตเนี่ย เขาจะคุยกันเรื่อง การดูเป็นผู้ดู <laughs> พูดเรื่องการเป็นผู้ดูเนี่ย ตัวฮิตมากเป็นผู้ดูผู้เห็นนี่แหละ ไอ้เราก็ ฟังแล้ว อาจจะไม่ชัดเจน ก็ถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อช่วยอธิบาย เทคนิค ในการดู <laughs> เราจะทำอย่างไรเนี่ย เป็นคำถามที่ถามครั้งแรกที่เจอหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า ทำตัวดูให้เด่น หัวเราะเยาะกายหัวเราะเยาะจิต ถ้าทำตัวดูให้เด่นได้เมื่อไหร่แล้วก็ จิตจะเป็นวิมุตติ อันนี้ เรียกว่าถ้าเด่นแล้วหลุดพ้นเลยนะโอ้เพียงแค่นี้เราก็กลับไปบ้าน ไปดู ไปฝึกดู อันนี้ครั้งแรก ที่เป็นเทคนิคที่หลวงพ่อบอกกับเรา แล้วครั้งที่สอง เรากลับมาอยู่ที่วัดป่าสุกโตแล้ว หลวงพ่อก็จะต้อง เดินผ่านกุฏิเหมือนเดิมท่านอยู่กุฏิหลังผม ท่านไปทำงานมา หลวงพ่อตอนเช้าชอบขุดดิน ชอบปลูกต้นไม้ <laughs> และมีเสียงระเคาะระฆังเพื่อจะฉันหลวงพ่อจะมาทีหลัง ไปฉันที่หลังให้พระที่ไปช่วยเนี่ย ไปศาลาไปฉันเตรียมตัวฉันนะหลวงพ่อก็จะเดินมาที่หลัง แล้วหลวงพ่อก็มาถึงที่กุฏิผม ตอนนั้นคุณแม่ผมไปแทนคุณพ่อ คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วคุณพ่อนะไม่ใช่หลวงพ่อ <laughs> คุณพ่อผมเสียชีวิตไปแล้วคุณแม่ไปแทน หลวงพ่อถามว่า อาจารย์กำพล อยู่กับใคร อยู่คนเดียวครับ ทำอะไรอยู่ เจริญสติครับ โอ้อยู่คนเดียวนี่ เหมือนกับอยู่กับพระพุทธเจ้านะ อยู่คนเดียวเหมือนมีพระพุทธเจ้าคอยคุ้มครองดูแลอยู่ นะ เพราะฉะนั้นพุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะฉะนั้นอยู่คนเดียวไม่สำคัญ สำคัญที่ว่าเรามีสติอยู่เป็นเพื่อนเท่ากับอยู่กับพระพุทธเจ้า อันนี้ก็สำคัญนะเนี่ยครั้งที่สองที่ได้รับคำแนะนำจากหลวงพ่อ และมีครั้งที่สาม ครั้งที่สามนี่ คุยกับหลวงพ่อ ใต้ศาลาหอไตร หลวงพ่อบอกว่า คำสอนของหลวงพ่อเนี่ย มันมีเน้นอยู่ว่าการเป็นผู้ดูเนี่ยหลวงพ่อจะเน้นมากเลยเรื่องผู้ดู ผู้ดูเป็นบทสรุป เป็นการวางใจเป็นต้นเหตุของการปฏิบัติเลยเป็นตัวเหตุเลย เป็นผู้ดู แต่เป็นผู้ดูนี่เป็นเพียงแค่เพชรแห่งธรรมเท่านั้น คำว่าผู้ดูเนี่ยเป็นเพียงแค่เพชรแห่งธรรม เป็นตัวสร้างเหตุในการ เข้าถึงตัวผล เป็นเพชรแห่งธรรม แต่ว่า ไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ย ไม่เป็นอะไรกับอะไรเนี่ยเป็นมงกุฎแห่งธรรม ซึ่งเป็นตัวผลที่เกิดจากผู้ดู โอ้นี่มันก็ลึกไปอีกชั้นหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นการฝึกผู้ดูเนี่ยการเจริญสติเนี่ยต้องวางใจเป็นผู้ดูไว้ก่อน ดูกายมันเคลื่อนไหว ดูใจมันคิดนึกให้เป็นผู้ดูไว้ก่อน อันนี้ถือว่าเป็นเพชรแห่งธรรม แล้วดูไปนานๆนี่มันจะเกิดผล จนเห็นความไม่เป็นอะไรกับอะไร ในภาวะที่เป็นผู้ดู มันก็ลึกพอสมควรไปบอกต่อๆกัน พอไปบอกต่อๆกัน นะว่าไม่มีแรงพูดแล้วไปบอกต่อๆกัน นะวันนี้มาครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายนี่ ก่อนที่หลวงพ่อจะอาพาธ ตอนนั้น อาพาธไปแล้วที่จุฬาแล้วหาย ออกมาอยู่วัดแล้วก็มาเยี่ยมผมที่บ้านที่ชมรมเพื่อนคุณธรรมที่กรุงเทพ มาเยี่ยม มาเตือน อาจารย์กำพล อย่าพูดธรรมะนานๆพูดธรรมะนานๆแล้วมันเสียพลัง ให้พักผ่อนให้มากๆ ท่านเตือนเอาไว้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมไม่เคยเชื่อหลวงพ่อเนี่ย ผมก็ยังทำงานผมอย่างนี้นะไปต่างประเทศไปพูดธรรมะ พูดธรรมะพูดจนชั่วโมงครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงก็พูดได้นะ พูด สุดท้ายมัน ไอ้ที่หลวงพ่อบอก มันหมดแรงแล้วก็เดี้ยง เดี้ยงเลยก็คือ ร่างกายทนไม่ไหว ใช้ร่างกาย เกินความจำเป็น นะ ยกของเกินน้ำหนักตัว <laughs> ก็เลยกลับมาจากต่างประเทศจากญี่ปุ่นจากเมืองจีน กลับ มาโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ไม่อยู่ ต้องอาศัย โรงพยาบาลเสาให้ของเนี่ยที่คุณหมอสุวัฒน์อยู่เนี่ย เกือบจะไม่รอดพูดไม่มีเสียง7 วัน ไม่ใช่ว่าเสียงแหบนะพูดไม่ได้ มันเหนื่อยจนกระทั่งไม่มีแรงพูด คิดว่า คราวนี้เราคงจะต้อง ไม่รอดแล้ว ก็ไปรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลเสาให้ จังหวัดสระบุรี1 ปีเต็มๆโอ้ร่างกายเริ่มแข็งแรงขึ้นอีก <laughs> ก็เลยตั้งใจว่าเอาละ พอเรา ออกจากโรงพยาบาลถึงขั้นเป็นมะเร็งแบบนี้แล้วควรจะหยุดทันที เนี่ยอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะ ไม่เคยไปพูดที่ไหน ไม่เคยพูดได้นานขนาดนี้ด้วย ก็คิดว่ากาจะ ประกาศแขวนไมค์ ปกตินักมวยจะแขวนนวม แล้วก็ประกาศแขวนไมค์บ้าง แล้วหันมาคว้ายาดม เพราะมันไม่ไหว เอานะ อนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่มาในงานนี้นะ ก็ขอให้ได้บุญกลับไป มากมายนะครับ <laughs> สาธุ